มอเตอร์เกรดเดอร์ CAT หนึ่งสี่สาม H ครับ โอ้โอ้ ตกคันทางครับผม อืม ริปเปอร์หลัง อ่ะพารับชมการทำงานของมอเตอร์เกรดเดอร์ครับผม CAT หนึ่งร้อยสี่สิบสาม H หรือว่าหนึ่งสี่สาม H ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับผมนาย Thanakon Channel วันนี้พามาดูสายปาดสายตัดครับผม พามาชมเครื่องจักรกลหนักฮะ งานปรับเกรดเกียร์ผิวถนนเดิมครับผม ตรงนี้เคลียร์พื้นทางเดิมครับ เพื่อจะก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กฮะ เส้นทางแคบเกินครับ ในโครงการเป็นคอนกรีตประมาณสามเมตรห้าสิบฮะ ยาวประมาณสองร้อยกว่าเมตรครับ มา เอารถเกรดมาเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผม เพื่อจะได้ทำงานได้สะดวกครับ ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอไปกลับรถมาครับ อ้าวปาดไล่ดินมาแล้วครับผม ดูหุ่นของเขาครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องครับ พลังหกสูบเทอร์โบ Direct Injection ครับผม ถือว่าเป็นงานเบาๆอยู่ครับ ปรับเกรดเกียร์พื้นทางเดิมครับผม แคบไม่พอครับคดเคี้ยวครับ ตามลำห้วยครับ โอ้มีเขตถนนด้วย นี่ แถว ตรงนี้เป็นลำห้วยครับผม เสียงเครื่องเบาๆรอบเครื่องเบาๆครับผม พลังเหลือๆครับ สองร้อยห้าแรงม้า หนึ่งสี่สาม เอช เป็นขับเคลื่อนหกล้อนะครับสามเพลา สองล้อหน้าสี่ล้อหลังครับ ดูตูดของเขาครับผม ดูบั้นท้ายของเขาครับ ใหญ่เอาการนะ บั้นท้ายเหลี่ยมแล้วนะครับ จะออกไปทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เค แล้ว จะเป็นรุ่นใหม่แล้วครับผม รุ่นนี้ริปเปอร์หลังครับผม มีท่อสูบน้ำขึ้นจากลำห้วยของชาวบ้านครับต้องระวัง ชาวบ้านทำการเกษตรครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอตรงนี้ฮะ อ้าวตั้งลำมาครับผม เข้าใกล้ลำห้วยก็ไม่ได้ครับ กิ่งไม้เยอะครับผม รอบเครื่องเบาๆเสียงเครื่องนิ่มๆฮะ ขออนุญาตไปทางทีมงานด้วยนะครับผม ขออนุญาตรีวิวการทำงานของเครื่องจักรกลของบริษัทด้วยนะครับ อืม บั้นท้ายใหญ่ๆบึกบึกบึนบึนฮะ โอ้ย ระวังกระจกด้วยนะครับพี่ อ่ะหน้างานก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนาย Thanakon Channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ